สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับช่อง Dino C H นั่นเองวู้ฮู้คลิปนี้จะเป็นคลิปจัดอันดับ ห้า ตัวละครที่เก่งที่สุดใน Skibidi Toilet Skibidi Defense สำหรับผมนั่นเอง โอเค เราไปดูกันเลยว่าจะมีตัวไหนบ้างที่เก่งสำหรับผมนะ โอเคไปดูกัน อันดับที่ห้า Strider Camera Strider Camera นั้นโผล่มาในตอนที่ สิบสาม ของซีรีส์ Skibidi Toilet แล้วผมก็จะมาโชว์ศักยภาพของมัน นี่ก็จะยิงประมาณนี้เลย จะยิงอัตโนมัติด้วยนะครับ แบบยิงรัวๆเลย โอเค เราไปดูตัวต่อไปกัน อันดับที่สี่ Large Speaker Man Large Speaker Man นั้นโผล่มาครั้งแรกในตอนที่ ยี่สิบสี่ เขามีพละกำลังที่สูงมาก และมีสอง skill skill แรก ปล่อยคลื่นเสียงออกไป เพื่อ ทำ damage ส่วน skill ที่สองเป็นการ เฮ้ย เป็นการเหยียบพื้นทำ damage นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูกันนะทุกคน เสกดีเจขึ้นมา โอ้ เริ่มมาก็ยิงลำแสงใส่เลย มานี่นะไฟ ดีเจซ่านักเหรอ
ก็พอตัวเลยนะ
ซ่านักเหรอ
ก็มาดิ
นี่แน่
นี่ ยังไงฉันก็ยังไม่ตายหรอก ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้ากระจอก
นี่เลย นี่ปล่อยลำแสงแล้วเก่งเหรอ
มานี่เลย
ว่า
ก็เจ๋งพอตัวแหละครับพี่
ปล่อยลำแสงแล้วเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอ เหยียบ
อ่าเออ
ตุยไปโดยปริยาย โอเค เราไปดูอันดับที่สามกัน Let's go อันดับที่สาม คิริโตะ คิริโตะนั้นเป็นตัวบั๊กของเรื่อง Skibidi Toilet ซึ่งเขานั้นก็ได้โชว์ความโกงของเขาออกมา ตั้งแต่ตอนที่ ซึ่งตอนนั้นเขาก็เป็นแค่ไอไอไม้ดูดซ่วม แค่ไม้เดียว แต่ตอนนี้เขามีถึงสองไม้ และความที่โคตรเก่งของเขานั้น เขาก็เคยฆ่า Skibidi Toilet ไปหลายตัวแล้ว โอเค skill แรกเป็นการกดไลค์เพื่อฮิวเลือดของตนเอง ส่วน skill ที่สองเป็นการกดไลค์เพื่อเพื่อสร้างเกราะ แต่ว่าจะอยู่ได้แป๊บเดียวนะ ส่วน skill ที่สามเหรอ เป็นการ โชว์ อย่ายืนเอ็กโชว์เดี๋ยวนี้เป็นการพุ่งไปข้างหน้าแล้วทำ damage โอเค เราจะไปดูตัวต่อไปกันนะ อันดับที่ สอง Titan ที วี Man Titan ที วี Man นั้น เป็นตัวที่โกงที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา เขานั้นมีถึงสี่ skill นั่นก็คือ โอเค เพื่อนเสกออกมาได้ยังเนี่ย
โอเค เดี๋ยวฉันจะเสกให้พวก
รีบเสกออกมาเร็ว skill แรก
Wait a minute. Who are you?
แสงออกไปทำ damage ใส่ศัตรู และทำให้ศัตรูนั้นติด stun ส่วน skill ที่สอง เป็นการแฟลช
นี
ก็คือ
่บังอาจมาก
ฉายแสงเพื่อ stun
บังอาจ เอาลำแสงไปกิ
เพื่อ stun ศัตรู
น
ให้อยู่นิ่งตัว
เอ่อเอ่อเอ่ออะไรกัน
ส่วน skill ที่สามเป็นการ
เฮ้ย ไอคนสร้างไอคนภาคนี่ก็เอาแต่รีวิวอยู่ได้
teleport ก็คือ skill คามุยแหละ
อย่าพูดแต่รีวิวมาสู้กับฉัน
ส่วน skill ที่
เอาหายตัวไปไหน
ก็เป็นการ
เฮ้ย
เหยียบพื้น
คิดว่าเจ๋งเหรอเราอะ
เออแล้วก็ลืมบอกไปว่าบางตัวมันจะมีของแถมให้ด้วยนะ
เหยียบอะไรของมันวะ
อย่างไททันทีวีแมนก็มีของแถม
เฮ้ยเหยียบก็ไม่โดนไว้ไว้ไว้
ก็คือไม้จิ้ม
พอลำแสงตา
ไม้จิ้มไม้นะ จิ้มอย่างนี้เลย
ทำไมไม่เจ็บเลยวะ
จิ้มแล้วตาย
เฮ้ยนี่แน่
โอเคเราไปดูกัน อันดับที่หนึ่ง Cinema หรือ ที วี Man เวอร์ชัน Titan Upgrade ก็ไม่ต่างอะไรจาก Titan ที วี Man มาก นอกจากซะว่า ก็คือเป็นการฉายแสงสีแดง และทำให้ มีเสียงออกมาด้วย โอ้โห แล้วเราก็เพิ่ม damage เพิ่ม damage ซึ่ง ไอตัวนี้แหละตัว bug กัน โอเค อย่าพูดมาก จบคลิป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ